สวัสดีครับวันนี้พามาดูอุปกรณ์สำคัญที่บ้านทุกหลังควรมีนะครับนั่นคือเบรกเกอร์กันดูดหรือว่า rcbo เจ้าตัวนี้นะครับจากแบรนด์ RMSCHS รุ่น DZ47LE-63 C63 รุ่น C63 หมายความว่าทนกระแสไฟสูงสุดได้ถึง 63 แอมป์เหมาะสำหรับเป็นเบรกเกอร์หลักหรือเบรกเกอร์วงจรย่อยที่ต้องการใช้งานกระแสสูง ที่สำคัญมาพร้อมกับฟังก์ชัน ELCB หรือ RCD ตามชื่อรุ่นที่ลงท้ายด้วย LE ลองสังเกตตัวเลขตัวนี้นะครับ 0.03 แอมป์หรือว่า 30 มิลลิแอมป์ตัวนี้คือหัวใจหลักสำคัญนะ เพียงแค่ไฟรั่วไหล 30 มิลลิแอมป์เท่านั้นนะครับ เขาจะตัดวงจรทำงานทันที ซึ่งจะทำให้ครอบครัวเราหรือคนที่ใช้ไฟฟ้าปลอดภัย ตัวเบรกเกอร์รองรับมาตรฐานไฟฟ้า 230 โวลต์ 50 เฮิรตซ์สามารถตัดกระแสลัดวงจรได้สูงสุดถึง 3,000 แอมป์หรือ 3 กิโลแอมป์ตามมาตรฐาน GB/T 16917.22 ด้านบนปุ่มสีส้มที่เขียนว่า test นะครับ เป็นปุ่ม test คำเขียนภาษาจีนว่าควรทดสอบเดือนละครั้งนะ เพื่อให้แน่ใจว่ากลไกป้องกันไฟดูดทำงานปกติเจ้าตัวนี้จึงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่านะครับสำหรับคนที่มองหาเบรกเกอร์ที่มีฟังก์ชัน MCB ตัดการทำงานเมื่อกระแสเกินหรือลัดวงจร และ rcbo ตัวป้องกันไฟดูดไว้ในตัวเดียวกัน ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน วันนี้รีวิวประมาณนี้นะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ